กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ช่อง JGK Jaguarfarm พามาเปิดเอ่อราคางัวเมียสาวหน่อยนะครับอ่าเปิดราคางัวเมียสาวหน่อยนะครับผมนี่ราคาแม่งัวสาวหน่อยนะครับ ประมาณปีน้อยๆเนาะ
เปลือกปิดน้อย
ปีกว่าปีน้อยๆนะครับ ประมาณอายุปีกว่าปีน้อยๆนะครับ ผมอ่า
ขายแม่ไปแล้ว
ของคุณพ่อหมีบ้านหนองแจ้งน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมหมูก็โอเคนะครับเรียมโตงามนะครับอ่าโหหางงามครับพ่อแม่พี่น้องครับมันนี้ก็มาพาเบิ่งว่าของคุณพ่อหมีนะครับ <coughs> ตัวนี้ราคาเอ่อความสูงอยู่ประมาณร้อยเท่าไหร่วะนี่ร้อยสามหาบวกนะครับร้อยสามหาบวกตัวนี้ <coughs> นี่มีจูงไปทางหน้าแนวหนึงด้านหน้ามันตกหลุม มันเป็นงัวเดิมๆหนาอย่างไรบ่รู้ว่า
พูดดีพูด
<coughs> แม่เขายืนเบิ่งดีๆนะครับ เขาตื่นผมนะครับอ่านะครับ อยู่ใกล้ๆงัวใหญ่นะครับ
จับอะไรได้เบิดพูดดีเดี๋ยว
งัวใหญ่งัวใหญ่ตัวนี้สูงเอ่อประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับงัวใหญ่ตัวนี้ครับมมร้อยหกสิบแล้วครับงัวแม่ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเอาตัวนั้นคนบอกมันจะบังกัน
ก็บ่บังได้มันงามดีนะใหญ่ดีให้เขาเบิ่งของงามกับของธรรมดาไปนำนะครับ
มันงำกันนะ
มันงามกันเอาคนละราคาเนาะคนละบักใหญ่เลยคนละอันนี้ราคาแสนห้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับทองทีเคแลมโบห้าเจ็ดเก้านะครับ
โอ้ยเปิดไลฟ์อายเขา
เอาบ่ได้ขายเนาะราคาบ่ขายนะครับจังบ่คนจังบ่มีคนกล้าต่อคือสิขาย
เนี่ย
เนี่ยครับ
ไอ้เบิ่งลูกมันก่อนมันเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้ว
เพิ่นรอเบิ่งลูกนะครับเพิ่นก็เลยบ่ขายนะครับผมถ้าขายเดี๋ยวจะมาเปิดราคาให้พี่น้องฟังนะครับรอลูก
เออ ขายแท้ละเลี้ยงไว้ขายลูก
รอลูกทีเคแลมโบห้าเจ็ดเก้าออกก่อนครับผมอ่ารอบนี้ก็เปิดราคางัวสาวหน่อยครับผมงัวสาวหน่อยงัวสาวหน่อยราคาเปิดเท่าใดครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับราคาสามหมื่นห้าครับ
อืมต่อรองได้
สามหมื่นห้าพันบาทราคาต่อรองได้ครับผมต่อรองได้นะครับผม
มันซื้อคนขายมีคือ
<coughs> เอ่อบอนซื้อบอนขายมีราคามีไว้ต่อบอกง่ายๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่า
แต่จะต่อหลายๆต่อจังหน่อย
<laughs> คนซื้อคนซื้ออยากได้ถือคนขายอยากได้หลายดิวันไทยก็โอเคนะครับผม
หยิบมาไหมล่ะหยิบมา
พวงพวงหางงามครับพวงหางงาม
เออนั่นแหละ
<coughs> สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับผมราคาก็คุยกันได้นะครับช่วงนี้งัวหายากบอกง่ายๆครับตลาดนัดมันบ่เปิดราคางัวก็เลยขึ้นนะครับพี่น้องครับเพราะว่าพ่อค้าก็ไปกวนซื้อนะครับ
ต้นเที่ยงดีไปเลี้ยงได้ดีพุทธ
กวนซื้อมามากักตุนไว้รอตลาดนัดเปิดนะครับน้ำบานมันก็หาบ่ค่อยได้แล้วนะครับพี่น้องครับ
เอาไปเลี้ยงเรื่องหารัฐบาลจิตใจสามหมื่นห้าเนี่ย
<laughs> เออสามหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้าผู้ใดมักก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดนะครับคุณพ่อหมีนะครับผม แผ่นหลังก็โอเคอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าผู้ใดมักก็ติดต่อมานะครับ ราคาสามหมื่นห้าพันบาท ราคาคุยกันได้นะครับ ราคาคุยกันได้ นี่นะครับ
ห้องซื้อดอกบอลขายมีอยู่
อ่าราคาห้องซื้อๆดอกว่าซั่นครับพ่อแม่พี่น้อง ห้องไปต่อนะครับห้องไปต่อ
เอาไปต่อต้องเพื่อต่อกินของคำเดียวไม่ยิ้มเหรอ
อ่าห้องไปต่อกินข้าวคำเดียวบ่อิ่มว่าซั่นว่าครับ
ไม่มีของมี
ของมันมีราคามันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับแต่เขาก็ต้องราคาห้องเพื่อไปต่ออยู่แล้วนะพี่น้องพี่น้องก็ต่อโลดครับผมโทรมาต่อกับเพิ่นโลดครับ
ของต่อของตามกันผู้ซื้อผู้ขายมี
บ่มีปัญหาครับบ่มีด่าครับผม
ว่าเวลาบอลขายมี
บ้านผมบ่มีด่าครับผมอ่าอันนี้ก็อยู่บ้านผมนะครับบ้านเดียวกันกับผมนะครับ อ่าคนบ้านผมนี่ ถึงราคาจะห้องไว้ก็ต่อได้ทุกโตครับผม ต่อรองได้นะครับบ่ซีเรียสเรื่องราคาครับผม
ขายได้ก็ขายของเนาะ
อ่า สามหมื่นห้าพันบาทนะครับผู้ใดมักก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรฝากเบอร์โทรอีกเทียครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
เออ
อ่าผู้ใดมักก็โทรมานะครับคุณพ่อหมีนะครับอยู่บ้านหนองแจงน้อยตำบลสีไม้ใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ มื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็
เขาเลี้ยงง่ายพอดอกเลี้ยงแบบบ้านๆนะ
ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เอียงก็คุณพ่อหมีฝาก
เออ
ฝากฝากฝากบอกเอ่อ เอฟ ซี ของผมนะครับที่ติดตามช่อง JGK จากัวฟาร์มการเลี้ยงวัวควรเลี้ยงยังไงบอกเลย
เลี้ยงแบบบ้านๆน่ะ
เลี้ยงแบบบ้านๆของคุณพ่อคุณพ่อหมีเลี้ยงแบบบ้านๆเนาะ
เลี้ยงแบบบ้านๆเขาเนี่ย เออเลี้ยงแบบบ้านๆเขา
เน้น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 ผสมแบบใดก่อนจังได้ราคาดี
ผสมผสมหลอดแล้วผสมพ่อพันธุ์ดังๆแล้ว
ผสมหลอด อ่าผสมพันธุ์ดังๆก็สุดนะตัวได้ดังผสมแม่นตัวนั้นละวันนี้
ตอนนั้นตอนนั้นแพ้กันทางมัน
เออราคาแพงเท่าไรก็แต่ลูกออกมาก็คุ้มแม่นเนาะ
มันเกี่ยว เออ เออคุ้มคุ้ม
เออถ้าทับแท้เนี่ยถ้าทับแท้ก็ต้องเลือกตัวที่เป็นสายเลือดดีๆเนาะ
นี่ใส่แล้วโบไปสามตัวเลย
เออใส่แลมโบไปสามตัวนะครับเออ
สามตัวแล้ว
ใส่แลมโบไปสามตัวแล้วนะครับไอ
ครับมันรวดครับมันเบอร์หลายคนแล้วเนาะ
เออเรียกเรียกหลายกว่านั้นว่าซั่นพี่น้อง
เออซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ไปกำกำมันก็ยังโตพี่น้อง
ครับอ่า บ่ได้มากระโทรมานะครับอ่ามื้อนี้ก็สวัสดีครับ